เฮ้ยสวัสดีค่ะทุกค้
เย
น วันนี้นะคะเรามาทำอ่ะเรามาช้อปปิ้ง วันนี้เราจะทำเค้กกัน
ใช่ วันนี้เค้กของเราเป็นเค้ก วาย ทู เค ร้อยเค้กสตรอเบอรี่
โอเค ตอนนี้ช้อปปิ้งอยู่ที่ออมมี่นะคะ
อันแรกอันแรกคอนเบลคอนเบลจะทำอะไรก่อนคะ ก็คือช้อปปิ้งของแล้วก็ไปทำอะไรต่อ
อ้าวก็ ใช่ ใช่ แล้วก็ช้อปปิ้งของก่อนแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ทำเลยใช่ไหม
โอเค วันนี้เค้กที่เราจะทำคือเค้กอะไรนะ
เป็นสตรอเบอรี่ shortcake
โอเค
สูตรตาม YouTube นะจ๊ะ
ใช่ วันนี้เขาจะทำเซอร์ไพรส์ใครหรือเปล่า
ไม่ค่ะเซอร์ไพรส์เธอนี่แหละค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราจะมาทำ strawberry shortcake นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่
อ่ะค่ะ อือหือ
แล้วก็มีวิปครีม มีแป้งเค้ก มีแจมสตรอเบอรี่ แล้วก็มีกลิ่นวานิลลา แล้วก็มี
แล้วก็มีไข่อุปกรณ์ตรงนี
ไข่ แล้วก็น้ำต้าล น้ำตาล หนึ่งร้อยสามสิบห้า
หนึ่งร้อยสามสิบห้า
ชึบ
อันนี้แป้งเราเตรียมไว้หนึ่งร้อยสามสิบ
สามเจ็ดไม่เป็นไร
โอเค อันนี้เราก็จะทำอะไรคะน้องเบลคะ ร่อนแป้ง
นวดแป้งมั้ง ร่อนแป้ง อะไรดีนะ
อือหือ
ไปเลยทุกคน
คิดว่าเค้กวันนี้จะอร่อยไหมคะ
Not sure เพราะว่าครั้งที่แล้วทำอ่ะ แล้วทีเนี้ย test ออกมามันจืดไปนิดนึง ก็เลยคิดว่ามันน่าจะต้องเพิ่มอีกประมาณห้า ห้าต่อห้า ร้อยสามสิบ
โอเคร้อย
อีพวกนี้เลวนะ ร้อยสามสิบกันเลยจ้ะแม่
อีกสอง
เกินนิดนึง ก็เอาเป็นสามสิบ เนยสามสิบกรัม
สามสิบไหนขอเช็คหน่อย
อืมได้แล้ว แล้วทีนี้ เราต้องเอาเนยอ่ะไปตั้งหม้อ ไข่ธรรมดาสาม แล้วก็เฉพาะ egg yolk สาม เราทีเนี้ยเราต้องแยกไข่
อือหือ
แยกไข่เป็นไหม ก็แยกตามสไตล์เราไปเลย
โอเค
Easy มาก
อุ้ยดูแบบ professional นะคะ
ใช่นะคะ ก็น้ำมัน น้ำมันอ่ะ เขาบอกว่าให้ใช้น้ำมัน อ่า น้ำมัน น้ำมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แล้วทีเนี้ยมันหาเออ
น้ำมันพืช
แล้วมันหาไม่ได้ ฉันก็ใช้น้ำมันผัก vegetable ไปเลย
ที่เราทำอาหารทุกวันนี้นะ
อันเดียวกันเหรอมั้ง เนี่ย ใช่
อ๋อโอเค
มันใช้ได้เหมือนกัน ก็เป็นสิบ
อือหือ
สิบห้ากรัมนะคะ สิบห้ากรัม
ต้องจ
ใช่ เราจำได้อยู่แต่ว่าเราเพื่อความชัวร์ เราตีไข่ไปก่อน ให้สีมันแบบว่า เอ อีกนิดนึง อ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันแบบพอมันเริ่มเป็นฟองเห็นปะ โอ้โห มั่วมาก เรื่อยๆให้มันเป็นสีอ่อนมาก อ่าแล้วตีไปเลย อย่างนี้อ่า เอ็นดู
จะได้แล้วใช่ไหม
อ่านี่พอมันได้เป็นสีนี้ใช่ไหม
ใช่
เราก็น่าจะพอแล้ว ปิดเอานี่
ไม่
เปิดเข้าไปดูเลยจ้า
โอเค
เราอะขั้นตอนต่อไปคือเราไม่สามารถที่จะใช้เครื่องได้แล้วโอเคสำหรับ
โอเคค่ะ มาเบล
ใช่แล้วเราก็ค่อยๆใส่
ไม่ อือหือ
แป้งไปทีละนิด ครึ่งหนึ่งก่อนไปแบบนี้
อือหือ
แล้วเราก็ค่อยๆ
ทีละนิดทีละนิดแล้วก็ค่อยแบบคน
ตะล่อม ใช่ ตะล่อมเอาอะไรอย่างเงี้ยเนื้อมันก็จะละเอียดแหละใช่ อันนี้ฉันเรียนด้วยตัวเองเลยนะ
นี่คือสูตรของเบลนะคะไม่ไม่มีบอกที่ไหนใคร มีสูตรนี้แบบบอกที่ไหนไหมปะ
เผื่อคนที่อยู่แบบที่เนี่ยเราไม่มีอะไรทำก็ทำได้
ใช่ ก็คือ ทำตามเราได้
เลอะเทอะมาก ก็กินได้ไม่ได้ก็เอามาลุ้นกันเลยนะว่า
ใช่ค่ะ
กินได้หรือไม่ได้
ได้แน่นอน
อืม
ถึงตอนไหน
คนเนี่ยให้เนื้อมันแบบว่าไม่มีตุ่มๆก็ก็ดูได้ แล้วก็ใส่ไปเลย
ที่เราตวงไว้ตะกี้เหรอ
ใช่ แล้วเราก็คนให้มันค่อยๆคน by myself scoop ไว้
ได้เลยยังคะอันนี้
มองไปอีก หนึ่งช้อนพอใช่ไหมเอามาทำโอ้ยตายห่าแล้วลืมจริงนะเนี่ย
กลิ่นวานิลลา อันนี้คืออันที่ได้แล้วใช่ไหมคะ
นี่คือได้แล้วส่วนผสมเข้ากันแล้ว
โอเค โอเคดู เดี๋ยว
make sure นะว่าข้างใต้กูคนหมดไปยัง
โอเค
อืม อืม
โอเค แล้วก็
ก็ใส่ลงไป ประสบการณ์มาก
ใช่เปิดประสบการณ์ใหม่
จะรอดหรือจะร่วงก็ร่วงด้วยกันนี่แหละ
ใช่
ล้างแล้วนะทุกคนมือน่ะ
หมวกรอบที่สอง
บอกรอบที่ร้านจะทำอย่างนี้
อันนี้ทำเพื่ออะไรอะคะเพื่อน
ให้มันแน่น แล้วก็
ๆวางไว้สิบนาทีเหรอ
ใช่
อือ โอเค
รอเลยจ้ะ
ถูกแล้วอันตะกี้ผิดบอกเพื่อนๆด้วยเดี๋ยวเพื่อนๆซื้อผิด
ใช่ ที่ครีมครีม ไม่เอาแบบ light นะ
ไหนโชว์ก่อนโชว์ก่อน
เอาแบบสีนี้
โอเคติ๊ก ครีม
ใช่ แล้วก็น้ำตาล ยี่สิบ กรัม
อือฮึ อ๋อเย้ ว้าว ด้วยความตั้งใจของเขาให้มันตั้งช่อหน่อยค่ะ อันนี้คือโอเคแล้ว
ใช่เพราะว่ามันเป็นครีมสดเนาะมันก็จะเป็นแบบมาแบบนี้แหละ
ว้าว That's way
โอ้ Oh, it's done. It's
Good, right? What?
cooked, I think.
อือฮึ
Yeah, it's okay, right? Oh, but it's not stick. Don't worry about that. พอคัดออกมาแล้วก็พัก
ว้าว
ก่อน Ready?
น่า
To put like this.
อือหือ
This one.
ยึดมันไม่ให้มันลื่น
ใช่ แต่มันก็อาจจะ a little bit เลื่อนเพราะว่า
อือหือ
Or maybe if you not professional, right, you have to do like this.
โอ้ nice
นี้ทำด้วยใช่ไหม
ใช่
เราก็ต้องทำแบบนี้
อ๋อแล้วก็ใส่ยัดข้างใน ว้าว
I will have strawberry like this.
Yeah, we want the the real one.
Yeah.
อือหือ
ไว้ตรงกลาง
อันที่เบี้ยวไว้ตรงกลาง
ใช่ ก็จะได้แบบนี้ You cannot show it so pretty
เอาแค่นี้ก็พอ
อุ๊ย เดี๋ยวตัด
ถ้าสูงมันจะไม่พอ
One more here.
อืม
Sure about icing enough or not?
อืม อ่า <laughs> นอน
We had not enough cream, that's why we have to
ว้าว
นี่โปะเข้าไป
โปะไปอีก
โปะตรงที่มันไม่ smooth
น้ำหนักมือต้องแบบเบาไหม
ใช่เพราะว่ามันเป็น
ตอนทำ
soft cream
น้ำหนักมือต้องแบบนิ่งๆปะ
อืม
เพลินนะดูไปก็เพลินนะเวลาทำเค้กอ่ะ เหมือนคลิปบีบสิวอะค่ะเพื่อน ว้าว
I think enough,
โอเค
right? Okay.
Good job. โอ้โอ
Thank you. <laughs> The part ที่ครีมมันน้อยอะเธอมันก็เลย <laughs> Sorry about that. Because is with cream very bad. <laughs> It's okay, right? No. Hey, take take home.
Try first. Okay.
Yes, please.
Okay.